รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รู้จักคิด และวิเคราะห์ ในรายการสอนคิดคณิตศาสตร์
สวัสดีครับพบกับรายการสอนคิดคณิตศาสตร์กับครูพี่เอิร์ธกันครับน้องๆครับเมื่อกลางวันที่ผ่านมาเนี่ยครูพี่เอิร์ธได้ผ่านตึกตึกหนึ่งครับสูงมากทีเดียวครับ อยากรู้จังเลยครับว่าตึกนั้นน่ะสูงเท่าไหร่ครั้งนี้ครูพี่เอิร์ธเนี่ยจะปีนตึกขึ้นไปเนี่ยโอ้ก็ยากนะครับตอนนี้ครูพี่เอิร์ธรู้แค่ว่าครูพี่เอิร์ธยืนห่างจากตึกเนี่ย60 เมตรแล้วก็มองที่ยอดตึกไปเนี่ยครับลูก45 องศา และเราจะมีวิธีการหาความสูงของยอดตึกไหมครับ
มีสิครับครูพี่เอิร์ธถ้าเรารู้ข้อมูลของด้านหนึ่งด้านและมุมหนึ่งมุม อย่างที่ครูพี่เอิร์ธรู้ ก็สามารถหาความสัมพันธ์ระหว่างด้านกับมุมได้โดย ความสัมพันธ์ระหว่างด้านกับมุมไซน์เท่ากับข้ามฉาก cos เท่ากับชิดฉาก tan เท่ากับข้ามชิด ซึ่งสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยก็คือ น้องๆต้องรู้ว่าด้านไหน คือด้านข้าม ด้านชิด และด้านฉาก เพราะฉะนั้น ถ้าเราวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยกำหนดให้มุมอยู่ด้านซ้ายของรูปสามเหลี่ยม และกำหนดชื่อด้านดังนี้ ข้ามก็คือ ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม ชิดก็คือ ด้านที่อยู่ติดชิดกับมุม ฉากคือ ด้านที่อยู่ตรงข้างมุมฉาก ถ้าครูพี่เอิร์ธยืนอยู่ห่างจากตึก 60 เมตร โดยเงยหน้ามองยอดตึกด้วยมุมเงย 45 องศา ตึกจะมีความสูงเท่าไหร่ ถ้าไม่คิดความสูงของพี่เอิร์ธนะครับ น้องๆ ก็สามารถวาดรูปได้ดังนี้นะครับ จากข้อมูลของด้านที่เกี่ยวข้องกับเราตอนนี้มี ระยะห่างระหว่างครูพี่เอิร์ธกับตึก และความสูงของตึก ระยะห่างระหว่างครูพี่เอิร์ธกับตึก เป็นด้านที่อยู่ติดชิดกับมุม เราจึงเรียกว่าด้านชิด ความสูงของตึกเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม เรียกว่าด้านข้าม ดังนั้นจากความสัมพันธ์ระหว่างด้านกับมุมไซน์ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิด ซึ่งความสัมพันธ์ที่เรารู้ในโจทย์คือ ด้านข้ามและด้านชิด เราจึงใช้ความสัมพันธ์ของฟังก์ชัน tan คือ tan เท่ากับข้ามชิด จากโจทย์ให้มา tan เท่ากับ 45 องศา tan 45 องศา เท่ากับข้ามส่วน 60 tan 45 องศา มีค่าเป็น 1 ก็จะได้เป็น 1 เท่ากับข้ามส่วน 60 นำ 60 จากหารย้ายขึ้นไปคูณ ก็จะได้เป็น 1 คูณ 60 เท่ากับข้ามก็จะได้ 60 เท่ากับข้าม เพราะฉะนั้นตึกนี้มีความสูง 60 เมตร เสือดำตัวหนึ่งหมอบอยู่บนพื้นดินห่างจากโคนต้นไม้ 32 ฟุต ในระดับเดียวกันนะครับ ถ้าเสือดำมองดูนกที่เกาะอยู่บนยอดไม้ เป็นมุมเงย 60 องศา และต้นไม้สูงกี่ฟุต จากข้อมูลของด้านที่เกี่ยวข้องกับเราตอนนี้มี ระยะห่างระหว่างเสือดำจากโคนต้นไม้และความสูงของต้นไม้ ระยะห่างระหว่างเสือดำจากโคนต้นไม้เป็นด้านที่อยู่ติดชิดกับมุม เราจึงเรียกว่าด้านชิด ความสูงของต้นไม้เป็นด้านที่อยู่ด้านตรงข้ามมุม จึงเรียกว่าด้านข้าม ซึ่งความสัมพันธ์ที่เรารู้ในโจทย์คือ ด้านข้ามและด้านชิด เราจึงใช้ความสัมพันธ์ของฟังก์ชัน tan คือ tan เท่ากับข้ามชิด ก็จะเขียนได้เป็น tan มีค่าเป็น 60 องศา tan 60 องศา เท่ากับข้ามส่วน 32 tan มีค่ารูท3ก็จะได้รูท3เท่ากับข้ามส่วน 32 นำ 32 ย้ายฝั่งขึ้นไปคูณ ก็จะได้รูท3คูณ 32 เท่ากับข้าม ซึ่งรูท3มีค่าประมาณ 1.732 นำไปคูณ 32 เท่ากับข้าม คำตอบในข้อนี้ก็คือ 55.42 เพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นนี้มีความสูงคือ 55.42 ฟุตนั่นเองครับ สมหมายยืนอยู่บ้านซึ่งติดกับบ่อปลาทู โดยสมหมายยืนสูงจากบ่อปลาทู 10 เมตร ซึ่งมีระดับมุมก้มลง จากระดับสายตาเห็นตัวปลาทู 60 องศา อยากทราบว่าจุดที่สมหมายยืนอยู่นั้น มีระยะห่างจากระดับสายตาถึงตัวปลาทูกี่เมตร จากเงื่อนไขของโจทย์ ระดับมุมก้มลง จากระดับสายตาเห็นตัวปลาทู 60 องศา ซึ่งเราทราบว่าระดับสายตาในแนวระนาบ จะตั้งฉากกับระดับสายตาในแนวดิ่ง ซึ่งมีมุม 90 องศา เพราะฉะนั้น จากมุมก้มจากระดับสายตาถึงตัวปลาทู 60 องศา ดังนั้นมุมที่เหลืออยู่อีกคือ 30 องศา นำมาวาดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ความสูงของสมหมายถึงปากบ่อ เป็นด้านที่อยู่ติด ชิดกับมุม เรียกว่าด้านชิด ระยะห่างจากระดับสายตาถึงตัวปลาทู เป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก เรียกว่า ด้านตรงข้ามมุมฉาก ซึ่งความสัมพันธ์ที่เรารู้ในโจทย์คือ ด้านชิด และด้านฉาก เราจึงใช้ความสัมพันธ์ของฟังก์ชัน cos cos เท่ากับชิดฉาก cos 30 องศาเท่ากับ 10 ส่วน x cos 30 องศา มีค่าเป็นรูท3ส่วน2 10 ส่วน x นำรูท3ส่วน2ย้ายฝั่งสลับกับ x ก็จะได้เป็น x เท่ากับ 10 คูณ 2 ส่วนรูท3ซึ่งรูท3มีค่าประมาณ 1.732 ก็จะได้เป็น x เท่ากับ 20 ส่วน 1.732 x จึงมีค่าประมาณ 11.55 เพราะฉะนั้นจากจุดที่สมหมายยืนอยู่ มีระยะห่างจากระดับสายตาถึงตัวปลาทูโดยประมาณ 11.55 เมตร
แม่ปลาทูบินสูงขึ้นมาขนาดนี้ครับ เห็นแล้วอยากกินทีเดียวฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างด้านกับมุมนะฮะ ถ้าเราเรียงเป็น sin cos tan ก็จะกลายเป็นข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิดนะครับ ทีนี้เราลองมาดูโจทย์ที่มีความยากแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นอีกนิดนึงกันดีกว่าครับ มาดูกันครับ
ครูปรีชามองจากหน้าต่างหอพักในตึก A ไปยังตึก B เขามองยอดตึก B เป็นมุมเงย 45 องศา แล้วมองฐานตึก B เป็นมุมก้ม 30 องศา ถ้าหน้าต่างหอพักอยู่สูงจากพื้นดิน 20 เมตร แล้วตึก B มีความสูงกี่เมตร จากข้อมูลที่โจทย์ให้มา เราทราบจุดที่ครูปรีชา ยืนมองโดยมีความสูงจากพื้นดิน 20 เมตร แล้วมีมุมเงย จากจุดที่ยืนมอง 45 องศา และมุมก้ม 30 องศา ดังนั้นเราสามารถวาดรูปสามเหลี่ยมได้ 2 รูป คือ รูปสีเขียว และรูปสีแดง จากรูปสีเขียว ซึ่งเราทราบข้อมูลมากกว่า จึงหาค่าด้าน x ในรูปสีเขียว เพื่อจะได้เป็นข้อมูลที่ใช้หาด้านในรูปสีแดงต่อไป งั้นเรามาเริ่มหาในด้านสีเขียวกันเลยดีกว่า ด้าน x ในรูปสีเขียว เราสามารถหาได้จากความสัมพันธ์ แทนเท่ากับข้ามชิด แทน 30 องศา เท่ากับ 20 ส่วน x แทน 30 องศา มีค่าเป็นเศษ 1 ส่วนรูท3ดังนั้นเมื่อย้าย x จากการหารของฝั่งขวาขึ้นมาคูณทางฝั่งซ้ายจะได้ค่าเป็นเศษ 1 ส่วนรูท3คูณ x เท่ากับ 20 ดังนั้น x เท่ากับ 20 รูท3เมื่อเราทราบด้าน x แล้วก็จะเป็นข้อมูลเพื่อหาความสูงของรูปสีแดงต่อไป เอาละครับ เราหาด้านสีเขียวกันแล้ว ต่อมาเราหาด้านสีแดงกันต่อเลยดีกว่า จากรูปสีแดงเราจะทราบมุมคือ 45 องศา แล้วด้าน x ที่หาได้เรียกว่าด้านชิด ซึ่งเราจะหาความสูงของตึก ซึ่งเป็นด้านข้าม ดังนั้นใช้ความสัมพันธ์ของแทน ข้ามชิด แทน 45 องศา เท่ากับความสูงส่วน 20 รูท3แทน 45 องศา มีค่าเป็น 1 ก็จะได้เป็น 1 คูณด้วย 20 รูท3เท่ากับความสูง ก็จะได้ 20 รูท3เท่ากับความสูง ซึ่งความสูงของตึกคือ เอาความสูงของสีเขียวและสีแดงมาบวกกัน คือ 20 บวก 20 รูท3ซึ่งมี 20 เป็นตัวร่วม จะสามารถดึง 20 ออกมาได้เป็น 20 คูณกับ 1 บวกรูท3ดังนั้นความสูงของตึก B สูง 20 คูณกับ 1 บวกรูท3นั่นเองครับ
เห็นไหมครับ ความสัมพันธ์ระหว่างด้านกับมุม ช่วยให้น้องๆสามารถหาความใกล้ ความไกล ความสูง ความห่างได้อีกด้วย โดยที่เราไม่ต้องไปวัดระยะจริง ๆ ด้วยเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าเราเรียงฟังก์ชันเป็น sin cos tan ความสัมพันธ์ก็จะเป็นข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิดนะครับ เพียงแค่รู้วิธีคิดชีวิตก็ง่ายขึ้น แล้วกลับมาพบกับรายการสอนคิดคณิตศาสตร์กับครูพี่เอิร์ธกันได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ